ปัจจัยมีความจำเป็นกับพระสงฆ์ไหมครับ
มันปัจจัยกับมึงมีไหมล่ะ ฮะ ปัจจัยไหม ปัจจัยมีความ มีประโยชน์ต่อพระสงฆ์ส่วนเงินก็มีประโยชน์ต่อคนใช่ไหม เพราะว่าเงินกับปัจจัยมันคนละอย่างนะ เขาเป็นพระก็เรียกปัจจัย <laughs> ถ้าอยู่กับโยมมาเรียกเงิน นะมันมีประโยชน์ต่อมึงไหมล่ะเงิน จริงไหม เราอาศัยอยู่ในโลกพระกินข้าวไหมล่ะ พระป่วยเป็นไหมล่ะ ฮะ จริงไหมไอ้คนที่ว่าพระไม่รับเงินเนี่ยเวลาพระป่วยมึงเอารถมารับนะมึงมารักษานะ จริงไหม ใช่โรงพยาบาลสงฆ์มีกว่าจะไปถึงโรงพยาบาลสงฆ์มึงไม่ใช่รถหรือไง โรงพยาบาลสงฆ์มีนะ มันพูดในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ นะจริงไหม จำไว้
หลวงตาเขาขึ้นป้ายเลยนะครับ
ใคร
เขาขึ้นป้ายใหญ่หลายวัดอยู่
ใคร
บางวัด
โอ้ยให้ขึ้นไปเถอะ ฮะ
ว่าอย่าเอาเงินมาถวายอะไรอย่างนี้นะ
โอ้ยแล้วมึงเอาที่ไหนมาเอาเงินไปที่ไหนป้ายมึงเอามาจากไหนใครทำให้ มึงสร้างวัดเนี่ยมึงเอาอะไรสร้าง ฮะ ขายนาพ่อตัวเองมาสร้างไงไม่เอาเงินคนอื่นมาทำ ฮะ ตัวเองสร้างเสร็จแล้วก็ว่าไปอย่าง
หลวงตาอย่างนี้เรียกว่าหน้าไหว้หลังหลอกไหมครับ
กูไม่อยากพูดขนาดนั้นหรอกมึงพูดเองนั่นน่ะ <laughs> จริงไหม
ครับครับผมพูดเองครับ
เออใช่
มันก็ มันก็ได้ใช้เงินทำอยู่แล้วแล้วทำไมจะต้อง
จำไว้นะ พระเนี่ยที่พูดอย่างเงี้ยเห็นไหมที่พูดว่าเนี่ยตัวเองสร้างวัดเสร็จแล้วนะ ไอ้คนที่กำลังจะสร้างเนี่ยลูกหลานบวชใหม่มาเนี่ย จะก่อสร้างจะทำบ้านทำอะไรจะซื้อปูนแต่ละกระสอบมันเหมือนกับ ลูกอ๊อดกัดหางเลยนะเนี่ยศาสนาเราจะหมดเพราะอย่างเงี้ย คนบวชมารุ่นใหม่มาเนี่ยจะสร้างวัดยากเลยนะเพราะเขาเชื่อครูบาอาจารย์อย่าเอาเงินมาให้พระนะเอาไปมาพระจะทำที่อยู่ยังอยู่ไม่ได้เลย งั้นกูจะขึ้นป้ายวัดนี้รับเงินมาใส่ <laughs> คู่กันเลยนะ เพราะว่าไม่ต้องไปให้วัดนั้นนะเอามาวัดกูนี่กูว่าอย่างเงี้ยนะ <laughs> มันก็เกินไปละนะ แหมน้ำมันรถใครละเติมให้ ฮะกูเห็นพระองค์นั้นนั่งรถคันละเป็นล้าน ฮะ จริงไหม แหม หลวงตายังพูดเลย คนเอาของมาถวายพระบ้านนอกบ้านนาเนี่ยหาบมาใส่ซาเล้งมาจักรยานมอไซค์เก่าๆแต่พระที่เขาเลี้ยงมาเนี่ยนั่งนั่นแหละ รถคันละเป็นล้านหลายล้าน เห็นแล้วก็สะท้อนใจโดยเฉพาะกูนี่แหละ กูไม่ได้ว่าคนอื่นหรอกจริงไหมแต่กูเนี่ยเขาซื้อมาให้นะเว้ย จริงไหมกูก็ไม่อยากได้หรอกนะ แต่จำไปต้องจำใจต้องรับ บางที มาเถอะนะกูรับหมดแหละเนาะนะ จริงๆไม่รับได้ไงเขามาทำบุญเขามีเจตนา จริงไหมเงินทองยิ่งเป็นของหายากเขาจาค่ามาเนี่ยเขามาใส่บาตรให้เนี่ยมากูว่าเอามาเลยกูจะเอาบาตรเบอร์11แล้วต่อไป อันเบอร์9มันเล็กไป <laughs> จริงไหมกูก็ไปแจกคนอื่นสิเอาสิ จริงไหมทุกวันนี้กูก็ทานเอาสิ ได้มากูก็แจก นะ จำไว้ แหม แล้วคน600 700ยังไม่มีตังค์มึงจะเอายังไง ฮะ พูดแล้ว <laughs> น้ำดื่มเอ้ยปลาร้าพริกเอ้ยสารพัด จริงไหมมันพูดในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ฮะ นะ จำไว้พูดในความเป็นจริงนี่อยู่ต่อหน้าต่อตาจะปฏิเสธได้ไหมล่ะความเป็นจริงคือสัจธรรม จริงไหม กูเห็นยอดกฐิน60 ล้าน80 ล้านกันอยู่เนี่ย2 ล้าน3 ล้านอยู่เนี่ยไม่รับเงินหรือไง กูไม่เห็นว่า เอาแต่มะละกอมาให้กูเนี่ยไม่เห็นเอาเงินไม่กู <laughs> กฐินนะจริงไหม แหมพูดแล้ว
ล่าสุดเห็น พระบางท่านเขามาพูดว่าตอนนี้พระหายใจยังผิดเลยครับอย่าอยากให้จูงลูกจูงหลานเข้ามาบวชแล้วก็ทำแบบนี้
อ๋อ
มีพระออกไปไลฟ์สดแบบนี้ครับหลวงตา
ก็ช่างเขาเถอะกูไม่ว่าคนละสไตล์ มึงอย่ามายุกูปั่นขนาดเลยไอ้เนี้ยมึงขายน้ำปั่นไรน็อต แหมแล้วมึงก็ปั่นขึ้นซะเลยนะกูเนี่ย นะ มันเป็นไปไม่ได้หรอกด้วยอุปนิสัยปัจจโยนิสัยของแต่ละคนถึงยังไงเขาก็ทานอยู่ดี จำไว้นะ อย่างหลวงตาเนี่ยสร้างประโยชน์ นะไม่มากก็น้อย อย่างน้อยก็เลี้ยงคน500 600 700 คนอยู่ที่นี่จริงไหม ทำยังไงล่ะกูไม่มีเงินพวกนี้ ไม่ตายเลยเหรอ แล้วจะสร้างวัดสร้างศาสนาได้ยังไงจะเกื้อหนุนเจือจุน พวกที่อยู่ตรงนี้ได้ยังไง จะลืมนะถ้าคิดหัวละ100การกินวันหนึ่งหัวละ100เนี่ย500 คนก็ 50,000 แล้วนะ600 คนก็ 60,000 แล้วนะคนละ100อ่ะ จริงไหม ต่อวันนะ แล้วมึงจะทำยังไงอะเนี่ยใจพระไปทำนาไง ฮะ เอาอย่างนั้นเลยเหรอ ก็ดีเหมือนกัน จริงไหม มึงจะให้พระยังไงไม่เอาเงินไม่พระจะให้พระหาเงินเองเหรอ ให้พระไปหาทำนาทำสวนกินเองเหรอจริงไหม แต่กูก็ไม่หวั่นหรอกเพราะแม่ชีกูเยอะ เดี๋ยวกูก็เอาแม่ชีไปหาเงินเข้าวัดก็ได้ <laughs> จริงไหม มันก็เกินไปเลยนะคนทำพูดในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ อย่างนี้มันคิดแปลกๆประหลาดประหลาดนะ จริงไหม ทุกอย่างมันมีต้นทุนมันหมดแหละ จำไว้ ไม่ว่าปัจจัยสี่เห็นไหมยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มเห็นไหมหน้าหนาวก็ต้องมีผ้าเสื้อหนาวเห็นไหม แล้วใครเอามาให้ล่ะ ฮะ ถ้าไม่ซื้อเอง ฮะ บางคนเอามาถวายไม่เกิน10 ผืนเอาสิ เนี่ยอยู่นี่500-600อ่ะ จริงไหมไม่ต้องซื้อเป็นปัจจัยสี่ที่สำคัญเห็นไหม จริงไหมล่ะ แต่กูก็ไม่หวั่นหรอกเพราะว่ายิ่งขึ้นป้ายทุกวัดกูจะขึ้นป้ายวัดเดียวเนี่ยวัดนี้รับเงินกูโอ้โหสบายเลยกูนะ ทุกวัดไม่รับกูรับคนเดียวโอ้ยสบายเลยนะ มึงสบายใจได้เลยน็อต <laughs>